สบายดี มามื้อนี้มาเจอกับสาวติ๊กซองสะใภ้ฝรั่งเศสอีกแล้ว สำหรับคลิปวิดีโอคลิปนี้สาวติ๊กสิมาพาทุกคนเดินทางไป Bordeaux นำกัน สิบ่เห็นหน้าสาวติ๊กเด้อคลิปนี้ <laughs> สาวติ๊กย้านทุกคนสิเบื่อเห็นหลาย เพราะว่าคลิปก่อนหั้นเห็นแต่หน้าสาวติ๊กเว้าบลาบลาบลาเนาะ คลิปนี้ก็เลยว่าสิเอาบรรยากาศตั้งแต่สาวติ๊กเริ่มเดินทาง จนเข้าเขต Bordeaux มาให้ทุกคนเบิ่งนำกันว่าซั่นซะ ในตอนนี้สาวติ๊กกำลังออกจากบ้านมาประมาณ20นาทีจั่งซี้แหละ เพราะว่ารถยังบ่ติดเทื่อ เดี๋ยวเข้าเขต Bordeaux แล้วรถสิติด <laughs> เห็นบ่บรรยากาศ นี่อยู่ทางด่วนได้นี่นะไฮเวย์ทางด่วน เห็นบ่ <laughs> เข้า Bordeaux แล้วเห็นบ่ แน่อันเควินเว้าให้สาวติ๊กฟังว่า Bordeaux แล้วขึ้นชื่อเรื่องมหาวิทยาลัยจั่งซี้นะ ที่แบบมีอันคนต่างประเทศมาเรียนมาศึกษาร่ำเรียนอยู่มหาวิทยาลัยนี่จั่งซั้น มีคนลาวได้คนลาวก็มีเควินว่าเราเคยเจอคนลาว เห็นบ่ก็คือการคืออยู่ลาวเรานั่นแหละ มหาวิทยาลัยแล้วก็มีหอพักจั่งซี้นะ ต่างแต่ว่ามันใหญ่ว่าซั่นซะ โอ้ ถ้าเควินเอาสาวติ๊กมาปล่อยสาวติ๊กก็สิเสียเลยได้นี่ บ่ฮู้หยังเลยได้นี่ <laughs> คือบ้านนอกเข้ากรุง เป็นความรู้สึกอันเป็นฟีลลิ่งที่อันคือตอนที่สาวติ๊กไปเวียงจันทน์ตอนใหม่ๆว่าซั่นซะ บ่ฮู้หยังเควินก็อธิบายสู่สาวติ๊กฟังอันนี้เป็นอันนั้น อันนั้นเป็นอันนี้ว่าซั่นแหละ เพราะสาวติ๊กบ่ฮู้หยัง แต่เควินเราก็มาโดนแล้วเราก็หลายปีแล้วเราบ่ได้มาว่าซั่นซะ แต่เราก็พอฮู้อยู่ว่าอันใดเป็นอันใด แต่สาวติ๊กบ่ฮู้หยังแต่แท้ <laughs> เห็นบ่ คือที่หลายๆคนฮู้เนาะว่า Bordeaux แล้วขึ้นชื่อเรื่องไวน์เขาเจ้าปลูกองุ่นจั่งซี้นะ มีฟาร์มองุ่นปลูกองุ่นเฮ็ดไวน์ ไวน์จาก Bordeaux แล้วขึ้นชื่อทั่วโลกว่าติเนาะฮู้เนาะ แบบอยู่ร้านอาหารลาวร้านอาหารฝรั่งเศสอยู่ลาวซั่นซะ ส่วนหลายแล้วมีไวน์ ถ้ามีไวน์เสิร์ฟมาจาก Bordeaux เสิร์ฟแล้วถือว่าสุดยอดว่าซั่นซะ แพงได้ แต่สาวติ๊กบ่ฮู้ว่าราคาเท่าใด แต่เควินว่าแพง เอาไปขายอยู่ลาว สาวติ๊กบ่ฮู้เพราะว่าบ่กินไวน์ว่าซั่นซะ <laughs> สาวติ๊กเป็นสายเหล้าขาวกับเบียร์ เมื่อก่อน ตอนนี้บ่กินหยังละ ตอนนี้ <laughs> ได้กินก็เมาละ นั่นแหละ สาวติ๊กกับเควินโชคดี ที่แบบสาวติ๊กอันถูกโอฟีเอิ้นมาช่วงนี้ว่าซั่นซะ เพราะว่าช่วงนี้เป็นช่วงอันคนจาก Bordeaux แล้วไปเที่ยวหมดแล้ว รถก็เลยบ่ติดปานใด ตอนนี้ละอยู่ไปบัสพู้นละอยู่บ้านสาวติ๊กพู้นแหละ รถติดแท้ติดว่า <laughs> เห็นบ่ ตึกสูงตึกใหญ่ โอ้ แต่สาวติ๊กเฮาบ่มักล่ะบ่มักแบบนี้สาวติ๊กโอเคโดนๆใส่มาเที่ยวมาย่างลิ้นโดนๆใส่มาเบิ่งโอเค แต่สิให้สาวติ๊กมาอยู่บ่อนเมืองใหญ่สาวติ๊กอยู่บ่เป็น <laughs> มันสาวติ๊กเป็นคนย้านนำสาวติ๊กแบบบ่มักว่าซั่นซะแบบนี้ บ่อนสาวติ๊กอยู่ตอนนี้แล้วมันเป็นแบบหยังครอบครัวกันจั่งซี้นะ ย่างไปไสก็ทักทายกันรู้จักกันแต่อันนี้เมืองใหญ่แล้วมันแบบ เป็นตาย้านว่าซั่นซะ แต่ก็คือว่าเนาะมักบ่คือกันเนาะทุกคนมักบ่คือกันว่าซั่นซะเห็นบ่ รถบ่ได้ติดหลาย ทุกคนก็สิเห็นความแตกต่างเนาะความแตกต่างของบ้านเมืองอยู่ Bordeaux กับอยู่เปบัส <laughs> บ่คือกันเลยสีสันก็บ่คือกัน สำหรับสาวติ๊กอะเป็นสีสันคือว่าอันเงาซี้นะคือว่าเป็นเงาเงาๆ <laughs> เพราะบ้านเมืองเขาจะเป็นสีดินจั่งซี้นะ อยู่เปบัสแล้วสีแดงสีเขียวสีขาวซี้แล้วมันสบายตา ก็คือว่าแหละเมืองใหญ่กับเขตนอกมันบ่คือกันว่าซั่นซะ เห็นบ่ทำอิฐในสาวติ๊กเห็นอันตึกตัวนี้สาวติ๊กบอกเควินโอ้คือตึกเวียงจันทน์เซ็นเตอร์เนาะเควินว่าโอ๊ยต่างกันหลายว่าซั่น <laughs> มันใหญ่ เห็นบ่โล่งแท้โล่งว่าบ่ได้มีรถ รถบ่ติดว่าซั่นซะ ตอนนี้เควินกำลังสิพาสาวติ๊กเข้าไปในอันตัวเมืองในอัน downtown ว่าซั่นซะ เพราะว่าโอฟีอยู่ downtown นี่ เบิ่งบ้านเมืองเขาเจ้าเนาะ <laughs> แต่ก็โอเคอยู่ก็เป็นบ้านเมืองว่าซั่นซะ <laughs> เห็นบ่ส่วนหลายเป็นคือเมืองเก่าจั่งซี้นะสาวติ๊กบ่ช่างสิเว้าจั่งใดบังล่ะ สาวติ๊กสิบ่อธิบายหยังเด้อเพราะว่าสาวติ๊กก็บ่รู้เนาะเป็นอันนี้เป็นเทื่อทำอิฐของสาวติ๊ก <laughs> สาวติ๊ก คือเก่าสาวติ๊กสิพยายามบ่ตัดวิดีโอหลายเพราะว่าสาวติ๊กอยากให้ทุกคนเห็นคือสาวติ๊กว่าซั่นซะ เพราะว่าเราบางวิดีโอแล้วสาวติ๊กเฮ็ดไว้ปรับเฮ็ดหมดไว้จั่งซี้นะบางคนก็เว้าว่าเจ็บตาซี้ละสาวติ๊กก็เลยว่าพยายามบ่ <laughs> เฮ็ดหยังกับวิดีโอหลายว่าซั่นซะ เฮาเบิ่งนำกันเนาะบรรยากาศแบบคือสดๆเลยว่าซั่นซะ แล้วมื้อวานนี้สาวติ๊กลองอัน พยายามไลฟ์อยู่ YouTube แล้วมันไลฟ์บ่ได้ แล้วก็เลยบ่ได้ไลฟ์ เพราะว่ามื้อวานนี้สาวติ๊กอันสิไปเดินอันหนทางถนนคนเดินอยู่ Bordeaux นะคนหลายหลายสาวติ๊กอยากให้ทุกคนเบิ่งนำกัน แต่ว่าไลฟ์บ่ได้ไลฟ์บ่เป็น <laughs> เห็นบ่ สาวติ๊กกับเควินจอดรถไว้แล้วสิย่างไปเบิ่งก่อนเพราะว่าบ่อนจอดรถก็ยากยาก ยากแท้ยากว่า แล้วก็เลยว่าจำเป็นเห็นบ่อนใดก่อนก็ได้จอดอยู่บ่อนนั้นก่อนแล้วก็เลยสิพากันย่างไปซอกโอฟีก่อนซอก ห้องการก่อนว่าซั่นซะ โอ้ก็เป็นตาตื่นตาตื่นใจแท้โอ้เราแบบมันเป็นตึกใหญ่สินะก็โอ้ยคือว่าแหละเป็นอัน feeling คือที่อันสติ๊กเว้า <laughs> เป็น feeling คืออันตอนสาวติ๊กไปอันเวียงจันทน์ ครั้งทำอิฐว่าซั่นซะจากหลวงพระบางไปเวียงจันทน์เทื่อทำอิฐบ้านนอกเข้ากรุงว่าซั่นซะ เห็นบ่ <laughs> ดีบ่มีคนเลย บ่อนนี้บ่มีคน เพราะว่าคนเข้าไปอยู่บ่อนเดิน <laughs> คนก็มีแต่นักท่องเที่ยวสิแหละก็แบบคือสติ๊กว่าเพราะนักท่องเที่ยวเขาเจ้าก็ส่วนหลายเขาเจ้าก็ใช้อันรถบัสรถตู้สินะเนาะมันก็เลยบ่ส่วนหลายบ่มีรถส่วนตัวหลายรถก็บ่ติดหลาย แต่ว่าเดี๋ยวทุกคนสิเห็นอยู่ในคลิปล่ะท้ายคลิปท้ายๆคลิปล่ะโอ้ คนเต็มมันอยู่ถนนคนเดิน คือว่าแหละโอ๊ยสติ๊กก็อธิบายยังบ่เป็นสติ๊กบ่ฮู้ว่าอันนี้เป็นตึกหยังตึกหยังเพราะว่าสติ๊กบ่ฮู้ซั่นจ้ะเป็นเทื่อทำอิฐคือกันแน่ เควินก็ทั้งย่างไปแล้วก็เควินก็บอกว่าอันนี้เป็นหยังอันนี้เป็นหยังซั่นแหละเควินคือเป็นไกด์สาวติ๊กเลยซั่นซะ เพิ่นก็อยากให้เมียเพิ่นรู้ทุกอย่าง แต่สาวติ๊กก็มัวเฮ็ดวิดีโอสาวติ๊กก็บ่ได้ฟังหลาย <laughs> ย่างก็เถียงกันไปสุดทางแหละ เพราะมันบ่มีคน <laughs> เห็นบ่ สติ๊กเห็นแต่รถอะหยังว่ารถ ambulance ละหลายๆเห็นบ่เห็นบ่โล่งแท้โล่งว่า บ่นี้ถือว่าบ่แม่น downtown แท้เทื่อ ก็บ่ฮู้ละสาวติ๊กก็เว้ามั่วไปซั่นแหละสาวติ๊กก็บ่ฮู้ถ้าแม่นไผฮู้ไผอยู่ Bordeaux แล้วก็คอมเมนต์บอกสาวติ๊กแด่ว่าตึกอันใดแม่นอันใดสาวติ๊กบ่ฮู้หยังแท้ๆนี่ <laughs> ถ้าอันเควินเอาสาวติ๊กมาปล่อยสาวติ๊กก็สิเสีย <laughs> เออเห็นบ่เนี่ยสติ๊กเจออันร้านเขาเจ้าขายอาหารไทย เป็นร้านที่ร้านขายแบบ take away ซี้นะ <laughs> แต่สติ๊กบ่นั้นสติ๊กอยากไปอันซอกอันนั้นบ่มีเวลาสติ๊กอยากไปซอกโอฟีก่อนแล้วบัดนั้นล่ะ หลังจากรู้ว่าอันห้องการโอฟีอยู่ไสแล้วสติ๊กก็สิไปซอกอันกินข้าวซี้นะ แล้วก็เลยบ่มีเวลาไปแว่ คือว่าแหละย่างกับเควินละเถียงกันตลอดล่ะเพราะว่าเควินเราย่างไว ย่างไว สติ๊กละขาสั้นได้ย่างช้า <laughs> ก็จำเป็นเถียงกันสุดทาง เควินก็ยอกสติ๊กระวังเด้อเดี๋ยวก็สิทิ่มเจ้าเดี๋ยวนี้ล่ะอย่าเว้าหลายหลายเควินเว้า <laughs> เห็นบ่ บ่มีคนแท้ๆ <laughs> เป็นคือช่วงโควิดเลยเนาะ <laughs> บ่มีคนหลาย กำลังย่างไปย่างย่าง เควินสิไปถามร้านนี้ว่าอยู่ไส บางทีเขาเจ้าสิรู้ว่าออฟฟิศโอฟีอยู่ไสว่าซั่นซะ เห็นบ่ หลังจากถามร้านอาหารเมื่อกี้แล้วเขาเจ้าบอกว่าย่างบ่ไกลว่าซั่นซะ เดี๋ยวก็สิฮอด บ่มีคน เห็นบ่ตึก โอ้ย คือว่าแหละ บ่ได้มีต้นไม้คือบ่อนสาวติ๊กอยู่ เป็นตึก เนี่ย กำลังเข้าเขตละ เข้าเขตบ่อนมีคนละ บ่อนคนย่างว่าซั่นซะ โอ้ ทางนั้นคนเต็ม ย่างเข้าไปอีก มันมีแบบเป็นบ่อนประตูไซ คือประตูไซว่าซั่นซะ <laughs> เขาเจ้ากำลังก่อสร้าง กำลังแปลงว่าซั่นซะ แบบอันอยู่ทางเข้าอันถนนคนเดิน สาวติ๊กเห็นแล้ว โอฟีละอยู่นี่ อยู่ข้างๆนี่ อยู่เบื้องซ้าย แต่เห็นบ่ป้ายสีเหลืองเป็นร้านอาหารไทย <laughs> ศาลาไทยจั่งซี้บ่ ศาลาไทย เห็นบ่ อันนี้โอฟีเป็นบ่อนนี่ เห็นคนยืนนะ เป็นตำรวจยืน ตำรวจยืนเฝ้าอยู่ทางหน้าหั้น <laughs> ว่าละ เนี่ย เป็นโอฟีว่าซั่นซะ โอฟีน้อย เพราะว่าสาวติ๊กต้องได้ไปโปอีกเนี่ย เห็นบ่ป้ายสีเหลือง ร้านอาหารไทย เควินบอกสาวติ๊ก ร้านอาหารไทย ร้านอาหารไทยว่าซั่นซะ แต่เสียดายร้านอาหารปิดนะ มีตำรวจยืนเฝ้า ตำรวจหรือว่าบ่แม่นตำรวจหรือ บ่ฮู้คือกัน น่าจะแม่นแน่เนาะ เป็นห้องการของรัฐบาล น่าจะแม่นตำรวจ เสียดายร้านอาหารปิด <laughs> เควินเพิ่นก็เจ็บแขน คือว่าแหละ เฮ็ดเวียกหลาย 2 อาทิตย์แล้ว สิพากันย่างไปกินกาแฟหน่อยหนึ่งก่อนว่าซั่น พักผ่อน ย่างหลายเมื่อย กำลังส่องจิตส่องใจว่าอยากไปเอารถมาจอดอยู่มอ แต่เวลาอันเอารถมาละย้านสิบ่มีบ่อนจอดรถ <laughs> ก็เลยส่องจิตส่องใจ เห็นบ่ มันตึกอันนี้ เป็นตึก เป็นอันนี้เป็นถนนคนเดิน เป็นดาวน์ทาวน์ว่าซั่นในเมือง เห็นบ่ ประตูซ้ายที่สาวติ๊กบอก <laughs> เบิ่งไปซื่อๆ ພຸ້น ຊອກกินกาแฟหน่อยหนึ่ง กาแฟ สาวติ๊กก็กินน้ำໝາກກ້ຽງເອົາ ບໍ່ຮູ້ຊິກິນຫຍັງ. ເຫັນບໍ່ ສາວຕິກສັ່ງເອງເດ້ນີ້. <laughs> ປົກກະຕິເຄວິນເປັນຄົນສັ່ງ ແຕ່ມື້ນີ້ເຄວິນວ່າ ເອົາເລີຍ ລອງ ແນວໃດກໍຊິໄດ້ໄປລົມກັບໂອຟີແລ້ວວ່າຊັ້ນຊະ. ແລ້ວຫຼັງຈາກກິນກາເຟມາແລ້ວ ກຳລັງຊິຍ່າງໄປເອົາລົດ ໄປຍ້າຍລົດມາໄວ້ມໍອີກວ່າຊັ້ນຊະ ເພາະວ່າສາວຕິກກັບເຄວິນຈອດລົດໄວ້ໄກໆ. ພາກັນຍ່າງໄປ ย่างไปย่างมาแล้วก็ซอกบ่อนจอดรถยากอีกเห็นบ่พากันอันขี่รถอ้อม2-3รอบอะเควินหายแล้วเควินกำลังใจร้อนแล้ว <laughs> สาวติ๊กกับเควินเนี่ยถ้ามีคนหนึ่งใจร้อนแล้วใจร้อนนำกันได้สองคนนี่บ่มีไผบ่มีแล้วเขาว่าคนหนึ่งเป็นน้ำคนหนึ่งต้องเป็นไฟคนหนึ่งเป็นไฟคนหนึ่งต้องเป็นน้ำบ่มี สาวติ๊กกับเควินถ้าโอเคถ้าเจ้าใจร้อนแล้วข้อยก็สิใจร้อนนำ <laughs> ซี้แหละ เห็นบ่บ้านเมืองเขาจะเป็นตึกก็ว่าแหละ บางทีหลายคนน่าจะมักอยู่เนาะแบบนี้แต่ว่าสาวติ๊กบ่มักแบบนี้บ่มักอันใช้ชีวิตอยู่แบบนี้ เมื่อกี้ สาวติ๊กเบิ่งอันราคาบ้านล่ะถูกได้ถูกกว่าอยู่เพบัส ถูกกว่า เพบัสแล้วโอ้ยขนาดอพาร์ตเมนต์น้อยๆนึงก็แพงแพง <laughs> ย่าง <laughs> ก็อันเฮ็ดเบิ่งสไตล์ก็เฮ็ดคือบ้านนอกเขากรุงหั้นแหละ แหนะที่สาวติ๊กเว้าอันราคาบ้านถูกอพาร์ตเมนต์ซื่อๆเด้อหั่นอพาร์ตเมนต์ซื่อๆแต่ถูกกว่าอยู่บ้านแต่สำหรับสาวติ๊กแล้วแพงแสนแพงว่าซั่นซะแต่เควินเว้าว่าถูกกว่าอยู่บัส ไปบัสว่าซั่นซะ แหนะสาวติ๊กสิกินข้าวสวยแล้วเดี๋ยวนี้ เว้าไปเว้ามาแล้วฮอดมาฮอดบ่อนกินข้าวสวยแล้ว ก็คือว่าแหละสาวติ๊กกับเควินนั้นกินกาแฟแล้วแล้วกลับไปย้ายรถมาก็อ้อมรถไปมันมาหั่นแหละซอกบ่อนจอดรถ แล้วก็เลยหิว ก็เลยมากินอันกินเคฟแคบเคฟ สาวติ๊กกินอันเคฟแซลมอน แซ่บๆ นี่เป็นถนนคนเดินนั่นแหละ สาวติ๊กกินแต่แซลมอนอยู่ไหนสาวติ๊กมักปลา <laughs> สั่งไอศครีมให้ลูกสาวก็บ่กินกิน เนี่ยหลังจากสาวติ๊กกินข้าวซอยแล้วแล้วสาวติ๊กก็หาเควินอยู่กับลูก2ชั่วโมงสาวติ๊ก อยู่ในออฟฟิศละ2ชั่วโมงเต็มๆตั้งแต่1โมงครึ่งหา3โมงครึ่ง หลังจากนั้นก็พากันไปเดินในถนนคนเดินนิดหน่อยนึง แล้วก็กลับบ้านไปรับลูกชายอยู่บ้านอายเควินก่อนแล้วก็กลับบ้าน เอาสำหรับคลิปนี้สาวติ๊กไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายขอบใจหลายๆที่มารับชมเข้ามารับชมคลิปวิดีโอของสาวติ๊กเนาะขอบใจหลายๆเด้อโชคดีทุกๆคน